สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาขอบคุณเนาะขอบคุณ
คน FC ครับ
FC เนาะ ที่ติดตามพวกเราครบ10,000 sub 10,000 subscribe แล้วตอนนี้ก็ 10,300 subscribe นะครับ ก็ ยังไงโต้งที่เราเคยสัญญาไว้ว่า
เราจะ
มาเต้นขอบคุณ
เต้น
FC ดูขอบคุณ
ใน
FC ด้วย
ใช่
เต้นขอบคุณ FC เนาะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ FC ที่ติดตามพวกเราจนครบ10,000 sub เราก็จะมาทำตามคำสัญญา
ที่เราสัญญาไว้แล้วไง
อือฮึ
เราต้องทำตาม
จะเต้นยังไงอุ้ยจะเต้นเรา
เต้นแบบมันไม่มีดนตรีนะครับ
เต้นธรรมดามันก็ธรรมดาเนาะ
เต้นแบบไม่มีดนตรีเลยครับเต้นให้ถ้ามีดนตรีมันจะ เต้นสนุกหน่อยครับ
ไม่ถ้ามีดนตรีมันจะติดลิขสิทธิ์ เราก็จินตนาการแล้วกันว่า เราอยู่หน้าฮ้านหมอลำ
ครับ
นะ
เราต้องคิดอย่างนั้นแหละ
<laughs> ให้คิดว่าอยู่หน้าฮ้านหมอลำ ไม่แต่จะเต้นธรรมดามันก็จะธรรมดาไปเนาะ
ครับ
เราจะบอกว่าให้เต้นท่าที่แบบว่า ไปเต้นหน้าฮ้านนี่รับรองโดนตีแน่นอน
เต้น
เต้นท่ากวนที่สุด
อย่างที่เคยตอนที่เคยเป็นหนุ่มเคยเต้นห
เอาแบบ
น้า
ท่ากวนที่สุดที่คิดว่า
หมอลำครับ
เต้นหน้าฮ้านหมอลำแล้วไม่รอดกลับมาแน่นอน
ตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนี่
นะยัน
บุญบ้านได้เต้นตลอดได้โอเด
จริงเหรอนะยัน
เต้นทุกงานนะแต่ว่า
ทุกงานเลยเหรอ
ก็บ่เคยถือตีเลยล่ะ
จึกตีเหรอ
บ่
มีแต่ตีเขาเหรอ
ก็บ่ค่อยตีเขาครับ มีแต่หมู่แหล้วตี้เขาเนาะมีแต่หมู่ตีแล้วก็ไปนำกันจังซี่ก็มีแต่หมู่ถือตีนะ
เอ ย ครับ
เขาสิบ่ตีผมเขาคิดว่า ตัวน้อยนะเนาะ
<laughs>
ตีไปมันก็สิซ้ำนั่นแหล้วเขาก็สิว่า
โอ้ได้เห็นอย่างนี้นะยันเคยเล่าให้ฟังครับว่าตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นเนาะ ก็ใช้ย่อยนะครับ งานไหนงานนั้นไหมครับไป
ไปก็
ทุกงานเลยบ่
ไปทุกงานครับตอนเป็นหนุ่มเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
ทุกงานเลยบ่ ไปเซิร์งไปลำ รถแห่หน้าฮ้าน หมดเลย
ไป
เข้าหมด
เที่ยวงานบุญก็ ขี่จักรยานไปครับตอนเป็นหนุ่มมันมี
ขี่จักรยานไป
จักรยานก็
โอ้โหม่วนนะตอนเด็กๆ
มีจักรยานคันหนึ่งขี่
ครับ ครับ
ก็ซ้อนกันไปคันละ2 คน
อ่า
ไม่มีใครมีมอเตอร์ไซค์หรอกรุ่นตอนผมเป็นหนุ่มไปเที่ยวมีแต่ขี่
โต้งล่ะได้ข่าวว่าโต้งก็ปีที่แล้วนี่ก็เพิ่งไปงานหมอลำหน้าฮ้านมาใช่ไหม
ใช่พี่
ไปเซิร์งอยู่
ซึ่งอยู่
งานเขื่อนอะไรใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
เขาตีกันเหรอ เขาตีกัน
งานนอนนา
ตอนนา
ที่เขื่อนสิรินธร
เขาตีกันใช่ไหม
ตีกัน
แล้วโต้งก็เข้าไปผสมโรงเขาบอก
ใช่
ไปตีเขาด้วยเหรอ
ไม่พี่ ไอ้น้องคนที่โต้งรู้จักอ่ะ
เออ เออ
มันโดนตี
อ่า อ่า
แต่เรื่อง
อ่า
ที่จะเล่าเนี่ยมันเกิดอยู่ในอำเภอพิบูล น้องมันโดนตีผมก็ เข้าไปช่วยห้ามช่วยแยก ตำรวจลาก คอผมเข้าโรงพักเฉย มันบอกว่าตำรวจบอกว่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ พี่โจนี่ไปประกันมาเหรอใช่ไหม
ประกันตัวเองพี่
ประกันตัวเอง
พอดีมีเงินอยู่400เนี่ย ประกันตัวเอง200
โอ้ 400 รูปี
ใช่
ประกัน200
ประกันตัวเอง200รูปี
เอาไงดีเริ่มเลยไหมอาจารย์
เริ่มเลย
ให้อาจารย์ก่อนนะ ถ้า สมัยวัยรุ่นท่าที่คิดว่า เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้แน่นอนไม่รอดกลับมาแน่ท่านี้ครับท่านี้ไม่รอดกลับมาแน่นอน ท่านี้ มีเด้าด้วยโอ้ โหสุดยอด สุดยอดสุด
ตุ้งทำไมไม่เต้นล่ะ
สุดยอดไปทีละคนทีละคนแล้วก็เขาเต้นล้อมกันอีกทีนึง
ครับ
ทีละคนก่อนโชว์จะเห็นทีละคน
วอร์มก่อนครับ
เอาก่อนเลยไหมเสร็จแล้วเนี่ย
เมื่อกี้นี่วอร์มครับ
บอมโอ้ยเอาจริงเลยงั้นอ่ะ
เอาจริงต้องเอาพร้อมกันครับ
ฮะเอาทีละคนก่อนโต้ง
จริงต้องเต้นโต้งเต้นด้วย เต้นพร้อมกันเลย
อย่างที่มาร่วมแจมอย่างที่มาเต้น ออกกำลังกายตอนเช้า อ่ะ โอ้ยอยากเต้นท่าอย่างนี้แบบวัยรุ่นนี่ผมเฟี้ยวนะดู เจียวจริงเยี่ยมครับ
เดี๋ยว
เฟี้ยว
เดี๋ยวมากพี่
เต้นก็ต้อง
เฟี้ยว เฟี้ยวมาก
บนเวทีเราถอยหลัง
เนี่ยแจ๋วนี่แหละ โอ้ย
ผมจะเต้นเดินไปแล้วก็ถอยหลังมาหน้าเวทีเต้น
แน่นอน แน่นอน นี่ คนแบบคนเขาแหวกหมดเลยนะเล่นเล่นไปแบบ โอ้ย
ทีเราก็หมุนอย่างนี้นะ
เดี๋ยวครับ โอ้
ให้ที่เรากว้างหน่อย
พื้นที่กว้างเมืองสิเต้นให้มึง
มาเต้นดูดินะยันไหนดิท่าเต้นหน้าฮานเป็นไงนี่บอก ป๊าด
ถ้าเต้นหน้าหาร
โอ้ย เสียวจัง
เต้นจังสีโลด เขาให้เต้นบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ผมมา
ครับ
ไอ้ขอบคุณ FC
ตอนหมอลำเขา
บ่
ตามร่องเราก็ฟ้อน
เต้นให้ FC ดูเพราะเคยพูดไว้ว่าครบ10,000ซับเมื่อไหร่ก็จะเต้น โชว์
ได้10,000นะบ่
10,000ซับคนติดตามเฉยไม่ถึง10,000 บาท ไม่ใช่10,000 บาท
เดี๋ยวก็ได้
เอ้าโต้งลองสิ
มา
ฮะ
โต้งลองเข้า
ท่าเต้นที่ว่า โอ้
เอาท่าใครท่าเราเด้อ
ท่านี้ใช่ไหมที่คิดว่าหน้าหาไม่รอด
ถ้าหมอลำเต้ยเราก็ต้องฟ้อนนะ
ฟ้อน เป็นจะตายแท้มึง
โอ้
สายันเนี่ยคือ เขาว่าจังไดเนี่ยในหันฟังแล้วบ่
ฮะ ฮะ
ฟังแล้วบ่
นะครับ
ฟังเขาแล้วบ่
อืม
เงียบเงียบเงียบ
อืม ผมนะ เฮ้ยดีว่าไง
เงียบเงียบไม่ให้ยายนี่เงียบเงียบแน่
ดีเงียบเงียบเหรอ
ไม่ทำเหมือนหลานมันทำเห็นไหม
อืม
ทึบทึบทึบ
นี่ป่ะ
ทึบทึบ
ดาวนี่ป่ะ
เออหลานนั่น
ลินเขาต้องมีเพลงงัดทางงัดจังสิสิได้ใช่ได้
แม่น
ครับเป็น
แม่น
ถ้าบ่มีเพลงเขาก็บ่เต้นคือกันครับ
งัดงัดนี่ป่ะ
มันก็แม่นแม่นมันบ่ได้มึง
ถ้างัดทางงัดเขาจะงัดทางงัดเลย
งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง ปานบักลากูหลายเลย
เอาพี่โอเล่
ผมเหรอ
อ่า
เป็นท่าอย่างดีเมื่อกี้แหละ
เออเออเออจังสิละท่านละละจังสิละ
โดนตีอย่างเงี้ย
เออ ดนตรีอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเฮาเฮ็ดไป
นี่เหรอ
อ่า
โดนแน่อย่างเงี้ยงั้น
โดนดีดี ดีอยู่โอเล่บ่ต้องก้มลงไปหลาย
นี่เหรอ ประมาณนี้
งัด งัดเว้ย บักอันนั้นบักพิวบ่ได้บ่เปิดเพลงเนาะ
โอ้ย ได้เลยครับ
มันบ่เฮ็ดได้มันบ่ลงจากรถ
ตายแล้วคลิปนี้ คลิปนี้นะคนดับกันครับแต่ละคน
น้องคิวต้องเปิดดูใน Facebook เขาเต้นอยู่ใน Facebook
บ่
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับ มี2-3
มา เรามาเต้นรวมกันดิอ่ะเต้นพร้อมกันทีเดียวครับ
เขาจะเต้นสวย
เนี่ยดีเดินมา
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเต้นกวนตีนจังเลยเขาอ่ะ
โอ้
พร้อมกันทีเดียวว่าถ้าคิดว่าพวกเราไปหน้าฮานกันเนี่ยรับรองไม่รอด4 คนเนี่ยถ้าไปหน้าฮานนะ ที่โดนตีแน่นอน
เต้นทีเดียวกันเลยเอา
หลานก็
อ่ะ หนึ่งสอง
เอา
1 2 3
สาม
เข้าเข้าเข้า
สโล
<laughs> โอ้ยมันบ่มีเพลงเนาะ พ่อบักเที่ยว มันบ่มีเพลงเนาะนั่นนั่นเรายังเฮ็ดดีเว้ย <laughs> ข่อยสิเอาแม่นท่าหลานข่อย
โอ้
ฮึบฮึบ
โอ้
เราเฮ็ดดีได้
โอ้
ขอดูหน่อย
เป็นไง
โอ้โห มีแต่คนคักๆเลยเห็นหมดเห็นหมด ด้านนี้เห็นหมด
เห็นบ่
เออพ่อบอกอยู่โอ้ยคักหลาย
โอ้โห
ถึกถึกโอ้ยพี่โต้งถ้าพี่โต้งนี่มัน
โอเค
พอแล้ว
เอาละครับพอเป่าคอ โอ้ย เอาละครับ เนาะ พอ อุ่นไหม
เออ
เมื่อกี้กำลังหนาวอยู่ก็พอออกกำลังกายแอโรบิกได้นะครับ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
พอออกกำลังกายแอโรบิกแดนเห็นบ่
เห็นเบิดกว้าง เห็นหมด
เป็นไงเนี่ยที่วิเคราะห์ผ่านไหมสามคนเต้นผ่านไหม
ได้
ผ่านบ่
พ่อน้องทิวมันคักหลาย
ถ้าไปหน้าฮานเดี๋ยวเรามีงานโต้ลมหนาวนี้สามคนนี้จะโดนตีจะบอกหน้าฮานอ่ะ
เออบ่โดนบ่โดนมันเต้นจังสิ
จริงบ่
เออ
เขากล่าวว่าจะเต้นให้โดนตีไงเป็นท่าแบบว่าที่กลัวที่สุด
พอแล้ว สวยละ
ใช่จนสุด
พอละ
โอเคเนาะทำตามสัญญาแล้วครับ FC
เราเต้นตามสัญญา FC เฉย
ขอบคุณเนาะเข้ามา
มัน ไม่มีดนตรี
ขอบคุณ FC ครับที่
ขอบคุณมากคร
ติดตามพัวก
บ
ติดตามพวกเราจนครบ10,000
เราครับ
ซับละ ตอนนี้ก็เลย10,000 ซับมาประมาณ10,300เราก็กะว่าจะรอให้มันผ่าน10,000 ซับชัวร์ๆก่อนเนาะ ไม่ใช่เราเต้นตอน10,000 ซับแล้วยุบลงไปอีก <laughs> ก็เลย10,300 ซับละก็ถือว่า เลยมาพอสมควรละ อีกอย่างก็เวลา สถานที่ไม่เหมาะเนาะ คนเยอะช่วงนี้ทุ่งนาคนเยอะมาก มาเที่ยวกัน จะไปยืนเต้นข้างหน้าก็นักท่องเที่ยวนะ
กระไรอยู่
<laughs> ก็เลยเขาเกี่ยวข้าวพอดีครับก็เลย ลงมาทุ่งนาดีกว่าวิวสวยด้วยครับ
เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อวานนะครับ
โต๊ะมีอะไรจะ ฝากพูดหน่อย
ครับผม ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะครับที่ ติดตาม
พวกเรา
โอเล่ ME2 Channel นะครับผม พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะทำคลิป ดีๆ
สนุกสนุกเนาะ
สนุกสนุกให้ FC ทุกท่านได้ รับชม กัน พอ
บางที
ได้คลายเครียดพูดง่ายๆไม
จะได้มีรอยยิ้มบ้างพอจะได้
่ หายเศร้าหายอะไรครับมีรอยยิ้มมาก
ครับ บางทีก็ต้องขออภัยนะบางคลิปอาจจะไร้สาระแต่เราก็
ครับ
มี บางทีก็เครียดไงอยากจะคลายเครียดครับบางทีก็ยอมรับว่ามีสาระเนาะบางคลิปไม่มีสาระแต่ก็บางคลิปก็มีสาระ
ครับ
ก็ ยังไงก็จะพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ โอเคนะยัน มีอะไร
ก็ฝากขอบคุณ FC ติดตามด้วยครับ
ครับ
พวกเราอยู่กัน3คนนี่ครับ
ติดตามแก๊งสามช่า
ติดตาม ครับผม ถึงเราจะมีความเศร้าในใจแต่เราก็พยายามทำให้เบิกบานให้ FC เห็นครับ จะได้สบายใจครับขอบคุณครับ
โต้งปิดคลิปหน่อย
ครับผม สุดท้ายนี้โต้งก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา พวกเราจะ ทำคลิป ที่มีแต่ความสนุกสนานที่มีแต่ ประโยชน์สาระ ให้ FC ทุกท่านได้รับชม ต่อไป ต่อไปและต่อไป สุดท้ายนี้พวกเราก็ต้อง กล่าวคำว่า
3 คนนี้คงจะไม่ได้ทิ้งกันไปอีกแล้วนะ
สวัส
ครับผม
ดีครับพวกเราลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ